เล่นมันไม่เล่นเฟซเชี่ยอะไรเลย
อ่า ต่อ อี พี สองนะฮะ มากับเพื่อนเก่าคนเดิมที่ทุกคนอาจจะจำได้ แจ็คแล้วมึงรู้ยังไงว่ากูสร้างรหัสใหม่แล้ว
กูรู้
รู้ได้ไงกูยังไม่ได้บอกเลย
ไอ้โบบอกกู
เหรอ รอแม่ตั้งนานแล้วเนี่ยจนแห้งเนี่ย ล้างนานแล้วล่ะ อืม
โอ้เข้าเซอร์วิเวลในกากบ
ไอ้เจ๊กแล้วมึงสอน เอ้ยแล้วมึงสอบเหรอ
สอบห้องนานแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนี้ยังไม่ต่อ อี พี สองนะอาจารย์ เจ๊กลองเล่นเกมนี้สักหน่อยดิ
โอเค
เนี่ยครับเกมนี้ จูอินมา ปับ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  เนี่ยครับเกมนี้ มา
โอ้โห กูแกกูเลยเกมที่เลย
แจ็คกูกดยอมไม่ได้ เข้าน้ำก่อน กูไม่เกี่ยวกูอยู่นี่ ผมว่า
กูไปแล้วดิกูไปแล้ว
ยังไม่ได้ดีกว่าทุกคน ผมว่าพอละ
กูไปแล้ว